ผมจะนำ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ห้า มาขับชุด สี่คูณสี่ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทย Outlet วันนี้ผมนำสินค้าดีๆ มาแนะนำ TADA S สี่ศูนย์ศูนย์ห้า เป็นแอมป์สี่ channel channel ละ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ที่ แปด โอห์ม แล้วก็ สี่ โอห์มอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ วัตต์กำลังวัตต์สูงเป็น switching กระทัดรัดน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะมีช่องเสียบปลั๊กไฟ เอ ซี แล้วก็ถัดมาก็จะมีพัดลมระบายความร้อนนะครับผมซึ่งเป็นระบบพัดลม high speed นะครับตัวนี้จับตามอุณหภูมิ ถ้าเวลาเราใช้งานหนักๆมันก็จะทำงานแรงขึ้นนะครับจับตามอุณหภูมินะครับตัวนี้จะไม่เสียงดังตลอดเวลานะครับถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็น Output Speakon นะครับ Output Channel ที่หนึ่งที่สองนะครับฝั่งนี้แล้วก็จะมี Input Channel ที่หนึ่งที่สองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีปุ่มเลือกโหมดการใช้งานนะครับว่าจะเป็นโหมดสเตอริโอหรือเป็นโหมด bridge parallel นะครับผมถัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็น Channel ที่สามที่สี่เป็น Output นะครับเป็นแบบ Speakon นะครับผมแล้วก็ถัดมาก็จะเป็น Input นะครับ Channel ที่สามที่สี่ซึ่งเป็นแจ็คแบบ Cannon นะครับตัวนี้เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ Input ของตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีปุ่มปรับโหมดให้เช่นกันนะครับสำหรับ Channel ที่สามที่สี่ซึ่งตัวนี้นะครับทำเป็น bridge ที่แปดโอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับตัวเล็กกระทัดรัดแท่นเดียวจบไปใช้งานกลางแจ้งงาน พี เอ นะครับไปขับตู้ขนาด สิบห้า สิบแปด นิ้วยังได้เลยนะครับน้ำหนักก็เบาด้วยแล้วก็ผมจะนำไปต่อใส่ชุด สี่คูณสี่ สิบแปด นิ้วกลาง สิบสอง นิ้วเล่นที่ สี่ โอห์มต่อ channel นะครับอันดับแรกนะครับผมก็นำสาย เอ ซี มาเสียบที่ตรง Input หลัง Power ซึ่งตัวนี้มีขา ground มาให้ด้วยซึ่งระบบชุด Power ตัวนี้เป็นระบบ ground แท่นมาให้ด้วยนะครับแล้วก็นำสายสัญญาณซึ่งผมจะต่อจาก cross สองทางนะครับผมอ่าอันดับแรกก็เอาสายเสียงแหลมเลยครับผมออกจาก cross มาเลยนะครับสองเส้นเราก็กำหนดเลยนะครับให้ channel ที่หนึ่งแล้วก็ channel ที่สามขับเสียงกลางนะครับทำการเสียบเลยนะครับ channel ที่หนึ่ง ขับเสียงกลางแล้วก็ channel ที่สามนะครับผม ซึ่งจะทำการ balance ไฟในเครื่องนะครับต่อมานะครับผมก็นำสายเสียงเบสออกจาก cross มานะครับผมแล้วก็มาทำการเสียบเข้าหลัง power amp channel ที่สองนะครับซึ่ง channel ที่สองกับ channel ที่สี่ทำการขับเบสผมก็นำสายสัญญาณมาเสียบเลยนะครับ โอเคคราวนี้ได้แล้วนะครับผมแล้วก็ทำการนำสายลำโพงนะครับผม อ่าซึ่งนำสายลำโพงเป็นหัว Speakon นะครับซึ่งตัวนี้จะเสียบได้เฉพาะ Speakon ตัวผู้นะครับผม ตัวนี้เป็นเสียงกลางทั้งสองเส้นนะครับผมก็เป็น channel ที่หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ channel ที่สามเป็นเสียงกลางนะครับแล้วก็นำ สายลำโพงอีกสองเส้นนะครับซึ่ง เป็นเสียงเบสนะครับทำการเสียบเลยช่องที่สอง และก็ช่องที่สี่นะครับอ่าซึ่ง สองกับสี่เป็นเสียงเบส หนึ่งกับสามเป็นเสียงกลางนะครับผมอ่ะคราวนี้ก็มาเปิดเครื่องนะครับผม เปิดเครื่องเลยอ่าโอเคนะครับสัญญาณไฟขึ้นแสดงสถานะ on นะครับวันนี้ผมก็จะนำตัว TADA S สี่ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับมาขับชุด สี่คูณสี่ ตู้ สิบแปด นิ้ว สี่ ใบ แล้วก็เสียงกลางแหลม สิบสอง นิ้ว สี่ ใบ เล่น channel ละ สี่ โอห์มนะครับคราวนี้มาทดสอบเสียงกันครับ คราวนี้เราก็ทำการเปิดสัญญาณจากมิกเซอร์มาแล้วก็มาทำการทดสอบแต่ละ channel ว่าเราต่อถูกไหม channel ที่หนึ่งต้องเป็นเสียงกลางนะครับ
ครั้งหนึ่งเมื่อปีก่อน
อ่าถูกต้องนะครับ channel ที่หนึ่งเป็นเสียงกลางถูกต้อง channel ที่สอง อ่าเป็นเสียงเบส อ่านะครับผมเสียงเบสนะครับผมเสียงเบสมาแล้วนะครับผม channel ที่สามนะครับต้องเป็นเสียงกลางนะครับผม
แม่ยา
อ่า
นาคิ
โอเคนะครับ channel ที่สามก็เป็นเสียงกลางถูกต้องนะครับผม channel ที่สี่นะครับต้องเป็นเสียงเบสนะครับ อ่า โอเคนะครับผมถูกต้องแล้วนะครับคราวนี้เรามาทำการลด volume ที่มิกเซอร์ลงก่อนนะครับแล้วก็มาทำการเปิดเสียงกลางไว้ก่อนเลยนะครับอยู่ที่ประมาณบ่ายโมง channel ที่หนึ่งแล้วก็ channel ที่สามแล้วก็เสียงเบสผมจะเพิ่มเสียงไว้สุดเลยนะครับผมอ่าถ้าอันไหนดังเบาหรือดังแรงเราค่อยมา balance กันเอานะครับผม
เจ้าแดนเซอร์เจ้า
เป็นยังไงกันบ้างครับนำแอมป์ขนาดเล็กมาขับชุด สี่คูณสี่ นะครับน้ำหนักเบสก็ยังได้อยู่เสียงกลางออกมาคมชัดแอมป์ตัวนี้ครับมีคุณภาพสูงมากเลยนะครับในการใช้งานคือความทนทานสูงสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับถูกใจช่วยแชร์แล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ